อืมพี่น้อง เห็ดเผาะใหม่เด้อพี่น้อง โอ้ยเมื่อก่อนนี่ เก็บไปแล้วจ้ะพี่น้องคะ เก็บไปหั้นบ่ได้ถ่ายทำเด้พี่น้อง ออกใหม่อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเห็ดเผาะฝ้ายอืม อ่อนๆเด้นี่ เนี่ย อืม เอามือแคะก็แตกเลยพี่น้อง รอบสองค่ะพี่น้องคะ ฝนก็สิเซาะขึ้นนำแหน่คิดว่านะพี่น้อง นี่ ขาวเลยจ้ะนี่ ดอกอ่อนๆเพิ่นก็ นุ่มอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าที่ดอกใหญ่เนี่ยมันก็สิแข็งแหน่แต่ว่าหั้นข้างในเพิ่นก็อ่อนค่ะพี่น้องจ๋า อืม พอกินอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าสิให้ แซ่บส่ำ ฝนใหม่ๆก็บ่ส่ำปานนั้นค่ะแต่ว่าก็ พอกินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องตูดปุดตัดปาดนี่ นี่เพิ่นกำลังแตกขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมโอ้ยดอกอ่อนเลยนี่ จั่งซี้เด้อพี่น้องมื่นด้วยหลาย โอ้ยด่างเอ้ย อืม นี่ มื้อก่อนนี่หลายคักค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาขึ้นที่สอง อืม นี่ มองเคยมองนี่เคยขึ้นหลายบ่ทันขึ้นค่ะพี่น้อง จะสิขึ้นส่ำนี้บ่ อืม ดินเหนียวอะพี่น้องหินทามดินเหนียว ล้างยากกว่าดินทรายอีก อืมเงาหญ้านี่ ใหม่ๆเลย โอ้ย มาอยู่หลุม เห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างล่าง อุยุอะยะอยู่นี่ อืม นี่ อันนี้น่าจะดอกแก่ ตัวนี้อ่อนแน่นอน อืม อ่อน อืม ยังดอกน้อยอยู่พี่น้อง พอเฮามือแคะก็บ่ขึ้นเด้ อืม แก่ได้จั่งใดนี่ บ่น่านะ อ่ะ บ่แก่พี่น้อง สงสัย ไม่แก่แล้ว อืม หน้ากล่อง อืม อันนี้แก่หรืออ่อนเนี่ย โอ้ น่าจะแก่เพราะว่าฝาด เออ เพราะ เพราะว่าหยาบหยาบ ย่างไปเดี๋ยวย่างลบมาย่างลบมาย่างลบไปอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อืม ขี้ดินเหนียว อืม ยับมาดินทรายได้พี่น้องบ้าน อืม เฮ็ดดินทรายก็สิดอกใหญ่นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ขี้ อืม อืม หญ้าน้ำขานี่ อืม อืม โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง นะ ทางอืมดอกอ่อนพร้อม ทางดินทรายมันจะดอกใหญ่กว่าทางทามค่ะพี่น้อง อืม อ่า พี่น้อง นี่จ้าผลงานของเฮาค่ะพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ดเผาะค่ะพี่น้อง อืมก็ได้แกงได้หยังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอ่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออืมกลับบ้านก่อนจ้าอืม